คิดว่าอนาคตข้างหน้าโลกเราจะร้อนไปมากกว่านี้ปะวะ
ไม่รู้ดิ อาจจะร้อนขึ้นมากๆเลยอะก็ดูตอนนี้นอกจากขยะพลาสติกอะยังมีขยะจากเศษอาหารอีก
ปัญหา Food Waste อะเหรอ เห็นเขาบอกว่าปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมามากกว่า 8%เลยนี่
ดูดิ ขนาดเดินผ่านมาเมื่อกี้ยังได้กลิ่นอาหารเน่าเลย
งั้นอาหารพวกเนี้ยเราเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยเหรอ
ได้ดิ การทำปุ๋ยหมักของในหลวงรัชกาลที่เก้าไง
แล้วถ้าทำปุ๋ยหมักไปพร้อมๆกับการปลูกผักอะได้ประโยชน์สองต่อเลยนะเว้ย
เฮ้ยก็ดีนะ เราก็นำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9มาใช้ในการทำให้ง่ายไง
งั้นเราไปทำกันเลยไหม
ไป
อุปกรณ์เราก็จะมี อิฐ ถัง และกิ่งไม้ เริ่มจากเอาอิฐมาวางเป็นวงกลมตามรูปแบบที่ร่างไว้ จากนั้นตัดก้นถังและเจาะรูรอบๆ หลังจากทำแปลงเสร็จ ก่อนที่จะลงดิน นำกิ่งไม้มารองก้นของแปลงเพื่อรักษาความชื้นของดิน ส่วนแปลงผักของเราจะทำปุ๋ยหมักในแปลง โดยที่เราจะนำเศษอาหารลงไปใส่ในถัง ทำให้เกิดการทับถมกันจนกลายเป็นปุ๋ย จากนั้นปุ๋ยก็จะค่อยๆซึมกับน้ำที่ลดลงไปสู่รากผักที่อยู่ในดิน เศษอาหารที่ใส่ได้จะมี ข้าว ผัก ผลไม้ หากเป็นพวกเปลือกหอย เปลือกไข่ จะใช้เวลาย่อยสลายประมาณ 1 เดือน
โหโคตรเจ๋งเลยอะเศษอาหารในบ้านลดลงแถมไม่ต้องซื้อผักด้วย ลงทุนแค่ไม่กี่บาทเองนี่
ประมาณ200ป่ะ ก็เราเอาของที่มีอยู่มาใช้นี่ งี้ก็ตรงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลยดิ
ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอะเหรอ
ลืมอีกสองเงื่อนไขปะ เงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมไง
ในหลวงรัชกาลที่ 9ทรงใช้หลักนี้ช่วยเหลือราษฎร พระองค์ทรงเก่งมากๆเลยเนาะ
เพราะงี้เยาวชนอย่างพวกเราจึงต้องสืบสานต่อยังไงล่ะ
แล้วเราจะต่อยอดยังไงดีอะเริ่มจากทำโครงการดีไหม
งั้นชื่อโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กุญแจแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนดีไหม
แล้วเราจะทำยังไงให้ทุกคนรู้จักกับโครงการของเราดีล่ะ
งั้นเริ่มจากการไปให้ความรู้พี่ๆน้องๆในโรงเรียน แล้วเราค่อยขยายต่อในชุมชน แกว่าเป็นไง
ก็ดีนะ ชาวบ้านจะได้เข้าใจกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการลดปัญหา Food Waste จะได้ทุกคนช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยไง